เป็นยังไงกันบ้างครับกับต้นซีซั่นที่ผ่านมาใครหลายๆคนที่กดโซโล่หรือกดทีมสามก็โดน report กันรัวๆแม้แต่ทีมตรงข้ามก็สามารถ report เราได้ครับในคลิปนี้เอกจะมาแนะนำฮีโร่ในตำแหน่ง carry ที่เวลาเอกเล่นโซโล่เอกมักจะหยิบมาเป็นประจำและถึงเกมจะแพ้ก็รอดจากการโดน report ตลอดนั่นก็คือ Fennik ครับเป็น carry ที่มีทุกอย่างอยู่ในตัวเดียวไม่ว่าจะ damage ที่แรงเคลียร์เลนได้ไวมี skill หลบและ passive skill เปิดตาศัตรูใครที่ชอบเล่นโซโล่เอกขอแนะนำเลยครับ
Bloodbath.
กินละ
Ally has been defeated. You have defeated an enemy.
ทำดีแล้วอันนี้ทำดีแล้วเว้ยสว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 ยอย่างเงี้ย
You have defeated an
ต้องเอาคนก่อนพี่เล็งคนนะ
กระปัด เอ๊ะไม่ทันนะมันโดดแล้วปล่อยได้ปล่อยนะสวย
วินิดเดียว อะไรเอาเอาเอา warp ใส่เฉยอะไรเนี่ย
หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกมคุณภาพที่เติมได้ชัวร์ป้าและมีเกมอีกมากมายทั้งบัตรเติมเกมหรือเกมออนไลน์ก็สามารถเติมได้ที่ Golden เติมเกมราคาถูกสะดวกปลอดภัยเติม RoV คูปองเข้าเร็วสุดๆแถมมีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงคิดจะเติมเกมคิดถึง Golden เติมเกมนะครับผมลิงก์เติมอยู่ใต้คลิปอย่าลืมไปเติมกันเยอะนะครับเขาจะจ้างผมต่อและในเกมนี้นะครับที่ทุกคนกำลังดูอยู่ใน rank สี่สิบ ดาวนะครับและเกมนี้เอกยืนชนเลนกับแวนด้วยนะครับซึ่ง Fennik ในช่วงก่อนเลเวลสี่เนี่ยจะสู้แวนค่อนข้างลำบากนั่นเองนะครับผมและถ้าเกิดว่าเราเจอแวนที่เล่นแบบ aggressive นะครับแบบไม่กลัวตอนที่เราปา skill เนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยไม่สามารถที่จะสู้กับแวนได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเจอแวนนะครับเมื่อเราปา skill หนึ่งไปเนี่ยเขาติ่มๆเนี่ยอันเนี้ยเราตอดฟรีเราจะเล่นได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณเจอคนที่เล่นแวนแบบในเกมนี้นะครับคุณอย่าไปสู้กับมันในช่วงก่อนเลเวลสี่นะครับเพราะคุณจะ trade เลนกับมันเนี่ยค่อนข้างลำบากนั่นเองนะครับผม
เอาดีเอาดีมันจะตุยแล้วเนี่ยครึ่งหลอดแล้วเนี่ย
โจมตี
เฮ้ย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 
โจมตี
เฮ้ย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 เอาดีๆเอาดีๆเอาดีๆแวนเอาดีๆ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เอาสาระไม่เอาสาหร่าย
สู้ลำบากมากครับถ้าเจอคนที่เล่นแวนแนวๆนี้มีอยู่สองอย่างที่เอกจะแนะนำทุกคนนะครับก็คือหนึ่งเรียกเพื่อนมาเติมเลนเพราะแวนเขาเล่นแบบห้าวมากเลยนะครับจะมีโอกาสที่เราเนี่ยสามารถที่จะปิด kill แวนได้นั่นเองหรือว่าเราเรียก flicker ได้นะครับแล้วก็อย่างที่สองนะครับรอเราเลเวลสี่แล้วค่อยเล่น combo skill ที่หนึ่งกับ ultimate ก็จะทำให้กดเลนแวนได้แล้วนั่นเองนะครับผมอันนี้เราต้องใจเย็นหน่อยนะครับเวลาเราเจอแวนเพราะแวนเนี่ยต้นเกมจ๋าเลยนั่นเองนะครับแทบจะไม่ค่อยมีฮีโร่ตัวไหนเนี่ยที่สู้แวนได้เลยนอกจากโจ๊กเกอร์นะครับที่ในเลเวลสองเนี่ยรับมือด้วยกันได้นั่นเองครับ
Been defeated.
เราเดินด้วยกัน mage อะปล่อยไปเลยพี่ถ้า roam ถ้า roam มันอยู่บน พี่ต้องอยู่บนถ้า roam มันอยู่กลางพี่ไปช่วย mage โอเค เราจะเราจะเล่นอย่างนี้นะ
ต้องขออธิบายเพิ่มเติมก่อนนะครับทำไมเอกถึงบอกว่าถ้า
มา
roam ทีมตรงข้ามอยู่กลางให้ roam เราไปเล่นกลาง ถ้า roam ทีมตรงข้ามอยู่เลนบนให้ไปเล่นเลนบน อันนี้เราเล่นแบบพื้นฐานง่ายๆนะครับ จะทำให้เพื่อนของเราเนี่ยไม่โดนลุมและโดนกดเลนนั่นเองนะครับ ก็เรียกแบบง่ายๆอ่ะเนาะทุกคนเล่นแบบสบายๆไม่ต้องคิดเยอะนะครับ เพราะในเกมนี้เอกกดมากับคนดูใน stream ของเอกนั่นเองนะครับผม
เป็นยังไงช่างมัน เปิด map ให้เปิด map ให้
ระวัง Dark Slayer ให้ที ระวัง Dark Slayer ให้ทีป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เปิด map ให้เปิด
โจมตี
map ให้
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
หลอดเดียวว่ะ
ไปซุ่มรอที่พุ่มไม้นั่นก่อน
วันเกิดวันเกิดวันที่สี่ครับแต่วันนี้เอกมาตีมไงพรุ่งนี้อาจจะหยุด แต่ก็อาจจะมาตอนเช้านะ นั่นแหละถ้าลมอยู่บนเราอยู่บน เราอย่าไปมาโคแรงกอครับไม่ต้องเล่นกับเมดหรืออะไร เรานี่เลยโลมอยู่บนเราอยู่บนโลมอยู่กลางเราไปกลาง มาโคง่ายๆ เนี่ยแหละอย่างเงี้ยแหละเล่นถูกแล้วพี่ปล่อยเมดมันไป
ไปทำบุญใส่บาตรด้วยน้า
อืมขอบคุณมากครับ
โจมตี
ดีดีดี flick ไปแล้วแวน flick ไปแล้วเล่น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 
You have defeated an enemy. An enemy has been defeated.
ถอยมาถอยมา ดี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  เนี่ยเราเล่นให้เราเล่นง่ายเว้ยเราไม่ต้องให้คนอื่นเล่นยากแบบนี้เห็นไหมทุกคน มันอาจจะฟังดูใจร้ายนะเว้ยแต่เชื่อผมเถอะไอ้พวกนี้มันไม่ใจดีกับเราเหมือนเหมือนเอกหรอก ถ้าเราเล่นโง่มันก็ report อะ มันไม่คิดว่าคนเรามันพลาดกันได้หรอกเว้ยมัน report อย่างเดียวไอ้พวกเนี้ย เราอย่าไปใจดีพวกมันเว้ย
ถอย
หาคนใจดีในยุคนี้มันยาก
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
รีเลยรีเลย roam อยู่บนเราอยู่บน roam อยู่กลางเราเล่นกลาง บนสองขึ้นบนเลยพี่อย่างนั้นแหละสวยตรงนี้
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เปิด map ให้เปิด map ให้นี่สี่ตัว
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
วิ่งเลยวิ่งยาวเลย
Been destroyed. Your team has destroyed a tower.
แม่งมาไงเนี่ยไอตัวเนี้ย
An ally has been defeated.
โคตรเยอะเลยพี่ กูรั่วเลย มาไงวะเนี่ยเปิด map ให้เปิด map ให้นี่มีผมเปิด map ชิวเห็นปะ มีเอกเปิด map เว้ยดูดิ เปิด map เว้ย นี่เปิด map เปิด map
และนี่ก็หนึ่งในเหตุผลนะครับว่าทำไมเอกถึงแนะนำ Fennik carry ในซีซั่นนี้ เพราะมันมีเปิด map ให้ตัวเองและเพื่อนได้นั่นเองนะครับ แทบจะไม่ต้องใช้ของ roam เปิดตาเลย ถึงจะไม่มี slow เหมือนของ roam นะครับ แต่มันก็มีประโยชน์มากๆ เพราะ cooldown skill ของ Fennik เนี่ยมันไม่ถึง ห้า วินาทีด้วยซ้ำนะครับ ซึ่งมันสามารถใช้ต่อเนื่องได้เลยนั่นเองนะครับผม
เปิด map ได้อย่างนี้ฮะ นี่
An ally has been defeated.
ล่างสี่ตัว โอเค เปิด map ครับ
ฝากดูแลป้อมด้วย
ได้บนแล้วได้บนแล้ว
Dragon has been defeated. รวมตัว
An ally has been defeated. Your
กำลังไป
ป้อม
team has
กลางกำลังไปกลางกำลังไปกลางเลิกปะทะเลิกปะทะเลิกปะทะ
เลนกลางของเราถูกโจมตี
เรารอครบห้าแล้วเล่นด้วยกันใหม่
has been destroyed.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เลิกปะทะด่วนเลย เปิด map ได้เปิด map ได้
To the fastest go.
โดนไปโดนไปดิโดนไปดิโดนไปดิ แบนเจ็บแบนเจ็บครึ่งหลอดเหมือนกัน เจ็บเจ็บกันไป มีเปิด map มีเปิด map ชิวชิวชิวเราจะโดนปิดพี่เล่นเล่นเล่นตาเราเลย ต่อได้นะผมพร้อมเล่น
ฝากดูแลป้อมด้วย ฝากดูแลป้อมด้วย
แต่กลางมีคลิปนะกลางมีคลิป บีบไปบีบไปบีบไปบีบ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 ปิ้นปิ้น
ถอย
สวย
Enemy has been defeated.
ยีน่าฟิกยีน่าฟิก
Ultimate. Double kill.
สวย
โจมตี
ดีดีดีเอ็นดอร์มาเอาเอ็นดอร์กัน
An ally has been defeated.
Nice assist.
An ally has been defeated.
ดี
An enemy has been defeated. Bloodbath.
แล้วก็ความสามารถของ Fennik อีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือ skill ที่หนึ่งครับ เมื่อเราปา blue skill ไปเวลาตีครบ สี่ ครั้งเนี่ย มันจะระเบิดโดนคนที่อยู่ในระยะด้วยนะครับ และ damage เนี่ยค่อนข้างที่จะแรงมากๆเลยนั่นเอง สามารถใช้ได้กับป้อมนะครับ ถ้าคนเดินมาไม่ดูนะครับ ก็สามารถตีระเบิด stack damage ได้อีกด้วยนั่นเองนะครับผม
Has destroyed a tower.
โจมตี Never try to outfox a fox.
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
มาดิโคตรแรงอ่ะ ตอนเนี้ย
Holy Dragon has been defeated. ระวังพุ่มไม้ระวังพุ่มระวังพุ่มไม้ด้วย
มันเอามังกรเว้ยกำลังไปเว้ย เล่นได้เล่นได้ชิวชิวชิว
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ชิวชิว
An enemy has been defeated.
ชิวชิวชิว ดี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 
โจโจมตี
ดักดักดัก
Dark Slayer
แล้วจะถามทำไม มึงดูอยู่มึงจะถามกูทำเพื่อ ไอ้นี่แม่งหลอกให้กูพิมพ์นะ สวัสดีครับผม ไม่วีนอีกคน
ระวังพุ่มไม้ด้วย
จีอ๋อเจมพัดไก่ออกเหรอ
ระวังพุ่มด้วย Dark Slayer ออกมาแล้ว
เย็นไว้เย็นไว้
Never try to outfox a
ปิดแมปก็ดีครับ ไปเว้ย กำลังไปเว้ยบนเข้าเว้ย โดนดิอย่างเงี้ย โดนไปดิอย่างเงี้ย โดนไปดิอย่างเงี้ยแวนตุยเว้ยแวนตุยเว้ย
An enemy has
damage ผมโคตรแรงอ่ะจัดจ้านในซอยนี้จัดอ่ะ มาดิมาดิ
โจมตีป้อมศัตรูเลย
เอาเว้ย เล่นด้วยกันเล่นด้วยกันเว้ยเล่นด้วยกันเว้ย ไหว ไหว
An enemy has been defeated. Your team destroyed a tower.
สวย
An enemy has been defeated.
ใครที่ชอบเล่นโซโล่หรือกดตี้สามและยังหาตัวเล่นไม่ได้ เอกขอแนะนำ Fennik carry เลยนะครับ หรือใครที่เป็น main offlane เนี่ย ผมก็แนะนำมูราดนะ พอเล่นยังไงเนี่ย โอกาสโดน report เนี่ยก็ค่อนข้างน้อยนะครับ เพราะตัวของมันเล่นง่าย จ่าย damage ง่าย แต่ก็ต้องระวังเหมือนกัน ถ้าเราไม่มี kill เลย และคะแนนต่ำเกินไป พอไม่ค่อยได้มาเติม fight ก็มีโอกาสโดน report ได้เหมือนกันนะครับ ยังไงวันนี้เอกก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน ไว้เจอกันในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
นี่ไงเล่นตัวแบบนี้ดิเดี๋ยวก็จะเดี๋ยวก็ไม่โดน report สวยเว้ย บาไปผมกล้าเล่นทีไม่ไหวแล้วว่ะโอ้โห หนัวว่ะวันนี้
Catch me if you can.
สวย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  ขออนุญาต report นะโทษฐานกวนตีนนะ ดู stream อยู่แล้วแล้วมาให้ผมคุยนะ ขออนุญาต report น่าเรียบร้อย <laughs> ขออนุญาต ขออนุญาต report นะโทษฐานกวนตีนนะครับดู stream อยู่แล้วถามว่า stream ไหมโทษฐานนะ